สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะถามถึงเรื่องของการเลี้ยงสิงโตกันหน่อย
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายท่านเห็นภาพแล้วเห็นข่าวแล้วแอบตกใจเหมือนกัน มีมานั่งรถสปอร์ตเปิดประทุนด้วย มีพาไปเดินจูงเล่นแบบนี้ด้วย สรุปแล้วประเทศไทยเราอะค่ะสามารถเลี้ยงสิงโตไว้เป็นสัตว์เลี้ยงได้หรือไม่คะคุณหมอคะ
อ๋อครับเอ่อหมอขอเรียนชี้แจงแบบนี้ดีกว่านะครับจริงๆอ่ะสิงโตเนี่ยบุคคลธรรมดาสามารถเลี้ยงได้เลยเลี้ยงเลี้ยงได้โดยไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับเอ่อแต่การเลี้ยงเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกำหนดเอาไว้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กำหนดเอาไว้ก็สองสามข้อเองอย่างแรกต้องเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะหรืออายุ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถ
ค่ะ อืม
นะครับไม่เคยต้องโทษ
ค่ะ
ถึงที่สุดให้จำคุกตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าหรือถ้าเคยต้องโทษมาแล้วเนี่ยต้องพ้นโทษมาไม่น้อยกว่าห้าปี
อืม
ครับก็สามารถเลี้ยงได้เลย
ค่ะ โอ้
ครับ
คุณสมบัติไม่ยากเลยนะคุณหมอพอฟังแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
อืมค่ะที่ยากดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการซื้อหรือเปล่าคะเพราะว่าดูแต่ละตัวเนี่ยราคาไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอ
อ่าใช่ครับเดี๋ยวจะหมอขอเท้าความเรื่องกฎหมายนิดนึงนะครับจริงๆอ่ะก่อนปีหกห้าสิงโตเนี่ยไม่มีกฎหมายฉบับไหนใช้ควบคุมในการเลี้ยงในประเทศไทยเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีก็แต่กฎหมายเกี่ยวกับการค้าสัตว์ป่าระหว่างประเทศหรือกฎหมายไซเตสเท่านั้น
อืม ค่ะ
นะครับนะฮะพอมีการนำเข้ามาเนี่ยสิงโตกลายเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งไปเลย
อืม
นะครับไม่มีกฎหมายไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีไม่มีกฎหมายไม่มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ
ค่ะ อื
นะครับ
มค่ะ
อันนี้จะแตกต่างกับเสือโคร่งในบ้านเรานะครับ
ค่ะ อืม
เสือโคร่งในบ้านเราเนี่ยบุคคลธรรมดาไม่สามารถเลี้ยงได้
ค่ะ
นะครับคนที่จะเลี้ยงได้เนี่ยต้องเป็นสวนสัตว์เท่านั้น
อืม
นะครับเพราะว่าเสือโคร่งเนี่ยถูกจัดอยู่ในสัตว์ป่าคุ้มครอง
ค่ะ อืม
นะครับในพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
ค่ะ
ครับ
อืมความแตกต่างกันค่ะ
พูดพูดง่ายๆ ใช่พูดง่ายๆคือสิงโตเนี่ยไม่ได้อยู่ในไม่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในในประเทศไทยนะครับ
อืมค่ะ
แต่เสือโคร่งเนี่ยมันมันเป็นสัตว์ที่เกิดแล้วก็โตในในประเทศไทย
อืม
นะครับอันนี้คือข้อแตกต่าง
ค่ะ ค่ะคือเรื่องของคุณสมบัติในการที่จะเลี้ยงสิงโตในการครอบครองสิงโตเนี่ยถือว่าผ่านง่ายผ่านฉลุยเลยไม่ได้มีข้ออะไรที่ดูยากเลยแต่ว่ายากกว่านั้นน่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องของการเลี้ยงไหมคะคุณหมอข้อควบคุมต่างๆอะค่ะข้อบังคับต่างๆอะค่ะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
มีรายละเอียดยังไงบ้างคะคุณหมอ
เออจริงๆพอมีการนำเข้ามาเลี้ยงกันมากขึ้นเนี่ยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
ค่ะ
ก็กลัวว่าต่อไปในอนาคตถ้าไม่มีกฎกฎหมายอะไรเลยควบคุมเนี่ย
อืม
ก็จะเกิดอันตรายต่อผู้เลี้ยงต่อคนรอบข้างต่อเพื่อนบ้านนะครับเพราะนั้นปีหกห้าเนี่ยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
ค่ะ
ก็ออกระเบียบการมาหนึ่งฉบับ
อืม
นะครับแล้วก็จัดสิงโตไว้ในกลุ่มสัตว์ป่าควบคุมชนิดก สัตว์ป่าควบคุมชนิดกก็หมายถึงสัตว์ป่าที่มีลักษณะนิสัยดุร้าย
ค่ะ
มีพฤติกรรมที่อาจสร้างความหวาดกลัวหรือเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของมนุษย์
อืม
แล้วก็เปิดโอกาสให้บุคคลที่มีสิงโตไว้ในครอบครองเนี่ย ให้มาแจ้งครอบครองกับทางกรมอุทยานเพื่อเป็นฐานข้อมูล
ค่ะ
นะครับเพื่อใช้ในการควบคุมในในอนาคตต่อไป ครับ
อืมค่ะ
ซึ่งระเบียบอันนี้เองเนี่ย เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปสามารถครอบครองสิงโตได้
อืม
นะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้ว แล้วเรื่องของวิธีในการครอบครองอะคุณหมอ เหมือนว่าตอนเลี้ยงจะต้องดูแลอย่างไร พื้นที่จะต้องมีความจำกัด หรือว่าต้องเตรียมอะไรให้เขาแบบนี้ ในเรื่องของกฎหมายถูกบรรจุเอาไว้อยู่ด้วยไหมคะ?
เอ่อ ในในระเบียบการเนี่ย
ค่ะ
จะมีรายละเอียด ของการเลี้ยงเอาไว้หลายข้อเลยครับ
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืม ก็ต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ว่าบางท่านบอก
ใช่
อุ๊ย อยากจะเลี้ยง ก็ซื้อมาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยเลยตามเลย เหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคุณหมอ?
เออไม่ได้ครับ
ค่ะ
ผมผมว่า ทุกวันเนี้ยที่เกิดปัญหากันเนี่ยผมว่า
อืม
เออเห็น แค่ช่วงช่วงหนึ่งอะครับช่วงสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยเห็นเขาน่ารักแล้ววันรุ่งขึ้นตัดสินใจซื้อมาเลี้ยงเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะยังไม่เห็นเขาโตเต็มที่อะครับ
อืม ค่ะ
ยังยังยังไม่เห็นพฤติกรรมความดุร้ายของเขา
ค่ะ
ยังไม่เห็นพฤติกรรม เอ่อความก้าวร้าวอะครับ
ค่ะ อืม ก็คืออาจจะเปลี่ยนไป เขาเรียกว่าตามสัญชาตญาณของมันใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ บางท่านอาจจะมีความเห็น มีความเชื่อว่า ถ้าเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดเลย เลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมว เขาอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แต่ความจริงแล้วมัน มันสามารถเปลี่ยนได้ไหมในสัญชาตญาณของการเป็น โอ้โฮ สิงโต เป็นนักล่าเลยอะคุณหมอ
เอ่อ คือการเลี้ยงให้เชื่องเนี่ยจริงๆมันต้องผ่านหลายหลาย หลายรุ่นนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนแมวที่เราเลี้ยงกันอยู่ตอนเนี้ยแต่ก่อนครั้งหนึ่งแมวก็เคยเป็นแมวป่ามาก่อน
อื
นะครับ
มเคยดุมาก่อน
แต่ด้วยการการใช่เคยดุมาก่อนครับ
ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ย ก็ก็ยังมีความเชื่องอยู่ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่อะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยอายุเกินสามปีสี่ปีไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออแล้วตัวเขาใหญ่ครับก็ก็ยังไม่มีความเชื่อใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาจะไม่ทำร้ายเราในในสักวันหนึ่ง
อื
ครับ
ม ค่ะ โอ้ แต่ว่าต้อง ดูเหมือนต้องรออีกนานเลยใช่ไหมคุณหมอ กว่าเขาจะเปลี่ยน Gen จากแมวมาเป็นแมวน่ารักทุกวันนี้อะค่ะ
ครับ
อ๋อ คือค่ะ
ผมว่าตอนนี้เขาก็มีความเชื่องในระดับหนึ่งแล้วอะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างที่
เพราะว่าสิงโตขาวเนี่ย
อืมค่ะ
สิงโตขาวเนี่ยส่วนมากเขาเขาเพาะพันธุ์เพื่อเอ่อตั้งใจมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นนิสัยเขาจะ จะแตกต่างจากสิงโตประเภทอื่นเหรอคะ?
เอ่อก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงด้วยครับ
อืม
คือถ้าเราให้ความใกล้ชิดเลี้ยงเขาทุกวันเล่นกับเขาทุกวันเนี่ย
ค่ะ อืม
พฤติกรรมเขาเขาก็ไม่ไม่ไม่ดุร้ายเหมือนเหมือนสุนัขที่เราเลี้ยงครับ
อื
ถ้าเราเลี้ยงแล้วตีเขา
ม ค่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ความรักเนี้ยบางบางตัวก็ดุได้
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ เชื่อว่าหลายท่านฟังอยู่อาจจะแอบปิ๊งไอเดียหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณหมอว่า เอ๊ะ ถ้าฉันมีสตุ้งสตางค์ฉันก็อยากเลี้ยงด้วยเหมือนกัน แบบนี้จะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงคุณหมอตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นเลยอะค่ะ
ครับ เอ่ออย่างแรกนะครับเอ่อเงินในกระเป๋า
อืม ค่ะ
จริงๆค่าตัวสิงโตเนี่ยค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ ประมาณเท่าไรคุณหมอ
นะฮะ
หลัก หลักแสนเลยไหมคะ?
เอ่อถ้าราคาในตลาดเท่าที่หมอทราบนะครับเอาสิงโตลูกสิงโตธรรมดาก่อนสิงโตสีน้ำตาลเนี่ยครับราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณสามแสนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม นี่เริ่มต้นนะสามแสน
ครับเริ่มต้นนะสิงโตน้ำตาลด้วยแต่ถ้าเป็นลูกสิงโตขาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีบางทีราคาจะสูงกว่าสิงโตน้ำตาลคือเริ่มต้นแต่ห้าแสนถึงหนึ่งล้านนะครับ
อื ม ราคาไม่ธรรมดา
อืม ครับ
ค่ะ แล้ว แล้วขาวกับน้ำตาลมันมีความแตกต่างยังไงคะคุณหมอ?
เอ่อสิงโตขาวกับสิงโตน้ำตาลเนี่ยจริงๆทั้งสองทั้งสองชนิดเนี่ยมีมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า
ค่ะ
Panthera leo เนี่ย
ค่ะ
เอ่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิงทั้งสิงโตน้ำตาลกับสิงโตขาวเนี่ยมันมันคือชนิดเดียวกัน
อืม
ครับเพียงแต่ว่าสิงโตขาวเนี่ยมันจะมีลักษณะเด่นอยู่ที่ขนที่เป็นสีขาวนะครับอันนี้เรียกว่าภาวะด่างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ตาสิงโตขาวก็ยังมีเม็ดสีที่ยังยังทำงานปกติอยู่
อื
นะครับ
มค่ะ
มันจะแตกต่างจากภาวะเผือกภาวะเผือกคือเป็นภาวะที่ร่างกายไม่มี
ค่ะ
ตัวสร้างเม็ดสีครับ
อื
ทำให้ร่างกายเป็นเป็นสีขาวแล้วก็ตาสีแดงอันนี้
ม ค่ะ
เรียกภาวะเผือกครับ
อืม นอกจากด้านสีที่มีความแตกต่างกันแล้ว นิสัยเขาแตกต่างกันไหมคะ หรือว่าความดุแตกต่างกันไหมคุณหมอ ขาวกับน้ำตาลเนี่ยค่ะ
เออหมอว่าไม่มีความแตกต่างกันเลยครับทางด้านนิสัย
ค่ะอืม
ครับ
คล้ายกันเลย แต่ที่เห็นว่าต่างคือเรื่องของสี
คล้ายกันเลย
แล้วก็ราคาด้วย
ครับ
<chuckles> ค่ะ คือถ้าเกิดว่าจะเลี้ยง อะ ก่อนอย่างแรกเลย คือเตรียมเรื่องของสตุ้งสตางค์ให้พร้อมนะ เพราะว่าราคามันสูงจริง
ครับ
ๆ คือถึงตั้งแต่เริ่มต้นคือ
ครับ
สามแสน แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ ถึงหลักล้านก็มีด้วย
นะฮะ ครับ
อืม
อันนี้อันนี้พูดถึงสิงโตขาวธรรมดานะครับถ้าสิงโตขาวเนี่ยก็ยังแบ่งไปอีกสิงโตขาวที่มีตาสีฟ้าอันนี้ก็
ค่ะ อ๋อมีแพงกว่านี้อีกใช่ไหมคุณหมอ?
ราคา มีแพงครับ
อื
อันนี้ก็จะเริ่มต้นที่สองล้านนะครับ
ม ค่ะ ไอ้ความแพงนี่คือขึ้นอยู่กับ กับความสวยงามของตัวสิงโตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เกี่ยวไหมคะ อ๋อ ถ้าตาสวยหรือตาสีแปลก
และ
ๆ กว่าเพื่อนนี่คือราคาก็จะพุ่งเลย
ราคาก็จะพุ่งครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็เอ่อก่อนการเลี้ยงเนี่ยพื้นที่ก็สำคัญ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับสิงโตหนึ่งตัวเนี่ยต้องการพื้นที่อย่างน้อยสี่คูณสี่เมตรนะครับแล้วก็ควรจะมีสนามให้สิงโตได้วิ่งเล่น
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อเพื่อลดความเครียด
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ คือเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีสำหรับใครที่คิดจะซื้อมาเลี้ยงสิงโต
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วถ้าปล่อยไปวิ่งนอกบ้านแบบเนี้ยได้ไหมอะคุณหมอ?
เอ่ออันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบบนี้คือผิดกฎหมายเลยไหมคะ?
เพราะว่า ผิดกฎหมายเลยครับ
อืม คือเรียกดำเนินคดีได้เลย
ได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวหลายท่านบอก โอ้โฮ เลี้ยงเหมือนหมาเลย คือมีสายเหมือนจูงคอด้วยนะ แต่ปล่อยให้น้องสิงโตเขาวิ่งกันไปในหมู่บ้านแบบนี้ นี่คือทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้เลยครับอันนี้สร้างความหวาดระแวงให้ให้เพื่อนบ้านครับ
อืม ค่ะ แม้ว่าเจ้าของจะอ้างว่าน้องน่ารักเชื่องแบบนี้ ก็ไม่ได้เหมือนกัน ผิดกฎหมาย
ไม่ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ คุณหมออย่าง อย่างในประเทศไทยอะ ส่วนใหญ่เขานิยมเลี้ยง เลี้ยงสิงโตประเภทไหนกันคะ?
ในประเทศไทยมีทั้งสีสิงโตสิงโตขาวแล้วก็สิงโตน้ำตาล
ค่ะ อ๋อทั้งคู่เลย
นะครับแต่ที่นิยมเนี่ย
ค่ะ
นิยมสีขาวมากกว่า
อืมค่ะ
ครับ
แล้วอย่าง อย่างคุณหมอเองนี่เลี้ยงด้วยไหมคะ?
ส่วนมากหมอไม่ไม่เลี้ยง
ค่ะ
ครับครับไปไปเที่ยวสวนสัตว์
อ๋อจะเน้นดูแลรักษา
ดีกว่าเน้นดูแลรักษาให้คำปรึกษาครับ
อื ม ค่ะ คุณหมออยากรู้ว่าทำไมคนถึงหลงใหลเจ้าสิงโตอะคะ คือราคาก็แพงด้วย เลี้ยงก็ลำบากด้วย แต่ว่าเป็นที่นิยมมาก ๆ เลย มันมีเหตุอะไรบ้างอะคะคุณหมอ?
จริงๆสิงโตเนี่ยต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือความน่ารักตอนเด็ก
ค่ะ อื
ครับ
ม
ครับน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อขนนุ่ม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะ
ขี้อ้อนไหมคะคุณหมอ?
ขี้อ้อนนะครับถ้าเลี้ยงเขาทุกวันแล้วเขาติดเราเนี่ยเราเดินไปไหนเขาเดินตามเลยครับ
อืม ค่ะ โอ้ เหมือนแมวเลย เหมือนหมาเลย
เหมือนแมวครับ เหมือนเหมือนแมวเหมือนหมาแต่ตัวใหญ่กว่ามาก
อืม ค่ะ
นะครับ
อ๋อนี่อาจจะเป็นเหมือนทำให้คนตกหลุมรัก
ครับ
จากตอนที่น้องตัวเล็กๆอ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วมัน มันมีเรื่องของความเชื่อไหมคุณหมอ คนที่เขานิยมเลี้ยงสิงโตอาจจะแบบ โอ้ เสริมฐานะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องดวง อะไรแบบเนี้ย มัน มันมีปัจจัยถึง ไปถึงขั้นนั้นไหมคะ?
เอ่อสิงโตเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับ มันเป็นมันเป็นเจ้าป่า
อืม
เหมือนเหมือนเสือโคร่งครับก็เจ้าป่า
ค่ะ
ใครมีไว้ในครอบครองเนี่ย
ค่ะ
เป็นความเชื่อว่าจะเอ่อจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น มีคนเกรงขามหน้า
อื ม
หน้าเกรงขามหน้าเกรงขามนะครับ
อื ม ค่ะ อืม อาจจะเป็นเรื่องนั้นด้วย
อืม
ทำให้เป็น โอ้โฮคนก็เลยนิยมเลี้ยงกันเป็นแบบสัตว์เลี้ยงเลย
ใช่ น่าจะเป็นค่านิยม ครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องของขั้นตอนที่คุณหมอบอก เอาจริง ๆ ไม่ยากเลยนะ แค่เงินพร้อม สถานที่พร้อมก็สามารถเลี้ยงได้เลย แต่ที่ยากกว่านั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการดูแลเขาต่อจากเนี้ย
ครับ
ที่คุณหมอบอกว่าน้องเขาตัวโตเร็วมากเลย ใช้ระยะเวลาเท่าไรถึงตัวเขาเบ้อเร่อแบบนี้คะคุณหมอ
เออจริงๆเลี้ยงหนึ่งปีก็โตแล้วครับ
อืมค่ะ
ครับ
โตนี่คือขนาดที่เหมือนเราเวลาไปสวนสัตว์ไหมคะ ตัวใหญ่แบบนั้นเลยไหมคะ?
เออ ถ้าอายุหนึ่งปีเนี่ยหมอว่าน้ำหนักประมาณร้อยยี่สิบโลแล้วครับร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบโลเนี่ย
โอ้โฮ ตัวใหญ่มาก
คือคือใหญ่กว่าโกลเด้นประมาณสี่ห้าเท่าเลยอะครับ
อืม แล้วแรงก็เยอะด้วยใช่ไหมคุณหมอ
แรงเยอะครับแรงเยอะ
อืม ค่ะ โอ้โฮ หนึ่ง ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม แล้วเรื่องอาหารการกินนี่เขากินอะไรคะ ต้องดูแลแบบไหนอะคะ?
เอ่อการดูแลในช่วงวัยเด็กนะครับ
ค่ะ
สามเดือนสี่เดือนเนี่ยจะกินนมครับ
อืม ค่ะ
แล้วกินนมนี่วันหนึ่งหลายเวลามาก
ค่ะ
เฉลี่ยแล้วทุกสามสองสามชั่วโมงเนี่ยป้อนทีหนึ่งครับแล้วกินเยอะมาก
อืม
ครับ
นมแบบที่คนทานเหรอคะคุณหมอ?
พอพอเขา ครับเอ่อต้องเป็นนมเฉพาะอะครับนมที่ใช้เลี้ยงเลี้ยงลูกแมว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แรก ๆ คือทานนมก่อน แล้วพอเริ่มจะโตขึ้นนี่เปลี่ยนอาหารเป็นอะไรคะเจ้าสิงโต
ทานนมก่อน พออายุสักสี่ห้าเดือนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการนำเนื้อเนื้อสัตว์
อืม
เข้ามาเข้ามาให้เขาทานนะครับก็จะก็จะงดนมและ
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ช่วงแรกๆก็จะทานไม่เท่าไหร่พอโตขึ้นเนี่ยโตเต็มที่เนี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งสี่ถึงห้าโลอะครับต่อวัน
ค่ะ อื มเยอะมากเลย
ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง
ค่ะอืม
เยอะมากครับ
แล้วคือต้องห้ามปล่อยให้เขาหิวด้วยใช่ไหมคุณหมอ
โอ้หิวไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวมันอาจจะอันตรายใช่ไหม ค่ะ เขาจะมีอาการเกรี้ยวกราดยังไงบ้างคะ?
อันตรายครับ เอ่อก็จะร้องร้องขออาหาร
อืม
เดินวนกระวนกระวายถ้าได้กลิ่นอาหารเนี่ยอารมณ์เขาจะเปลี่ยนทันทีนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ คืออย่าให้โมโหหิวเด็ดขาด ไม่อย่างงั้นคนเลี้ยงอาจจะเกิดอันตรายได้
ใช่ครับ
อ๋อ อุ๊ย พอฟังแล้วมันก็ เรื่องของวิธีการเลี้ยงนี่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคุณหมอ ถ้าคิดว่าจะซื้อมาเฉยๆแล้วทำให้เป็นสัตว์ที่ทำให้เราดูดีขึ้นแบบนี้ยากแล้ว เพราะว่านอกจากต้องใส่ใจแล้วคือต้องดูเรื่องของลักษณะนิสัยมันอย่างใกล้ชิดเลย
ครับ
อืม แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันป่วยมันไม่สบายจะจะพามันไปหาหมอที่ไหนอะคุณหมอคลินิกธรรมดาทั่วไปได้ไหมคะ
เอ่อก่อนการเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
ต้องติดต่อสัตวแพทย์ที่สามารถรักษาแล้วก็ดูแลเสือสิงโตได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมการไว้ก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงไปแล้วเนี่ยแล้วสิงโตเกิดป่วยเนี่ย
อื ม ค่ะ
เราต้องโอ้โห หาสัตวแพทย์ที่ที่สามารถรักษาสิงโตได้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงช่วงวัยเด็กเนี่ยยังสามารถพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือคลินิกได้แต่ถ้าโตแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
หมดสิทธิ์
อืม
สัตวแพทย์ต้องเข้าไป
ค่ะ
หาสัตว์ป่วยนั้นๆเองครับ
อืม ค่ะ ซึ่งซึ่งมันมันมันเป็นความยากเหรอคะคุณหมอทำไมถึงว่า มันไม่ได้ไปได้ทุกคลินิกต้องเลือกเฉพาะที่เขาเฉพาะทางแบบนี้ค่ะ
เอ่อ ต้องต้องอธิบายถึงตั้งแต่
ค่ะ
ตอนเรียนสัตวแพทย์นะครับส่วนมากจะ
อืม
เน้นทางด้านหมาและแมว นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการสอนเกี่ยวกับสัตว์ป่าบ้างแต่แต่ก็ไม่ได้สอนทุกชนิด
อืม อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น สัตวแพทย์ที่จบมาเนี่ยส่วนมาก ก็จะ หาประสบการณ์หรือไม่ไปทำงานในใน องค์การองค์กรที่เขามีสัตว์พวกนี้
อืมค่ะ
นะฮะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์หาข้อมูลหาความรู้นะครับเพราะฉะนั้นสัตวแพทย์แต่ละคนเนี่ยอาจจะเชี่ยวชาญ
อืม ค่ะ
แตกต่างกัน
อืม
ครับ
ค่ะ อ๋อทำให้จะต้องศึกษาไปถึงระยะที่ดูแล้วเลี้ยงเขาแล้ว แล้วถ้าเขาป่วยจะต้องไปหาที่โรงพยาบาลไหนต้องติดต่อตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ก็ต้อง ใช่ใช่ครับต้องเตรียมการก่อนเลย
ค่ะ อืม แล้วส่วนใหญ่เจ้าสิงโต
ครับไม่งั้นจะยากแล้ว
มันมันมันป่วยเป็นอะไรคะคุณหมอเวลามันอยู่ในความที่เป็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้ค่ะ อาการของมันโรคของมันเป็นยังไงคะ
คือถ้าเป็น ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนเด็กเนี่ย
ค่ะ
โรคโรคส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องการ ทานอาหารทานนม
อื
ทานอาหารไม่เหมาะสม
ม ค่ะ
ทานอาหารไม่สะอาดก็ท้องเสียอาเจียน
อื
นะครับหรือไม่
ม
ช่วง วัยเจริญเติบโตแคลเซียมไม่ถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
บางบางคนให้กินแต่ เนื้อสัตว์
อืม
โดยไม่มีกระดูกเข้าเสริมเนี่ย
ค่ะ
มันมีปัญหาทางด้านโครงสร้างและกระดูกบางกระดูกอ่อนกระดูกหักตามมา
อื
ครับ
ม ค่ะ
แต่ถ้าโตเต็มที่เนี่ยส่วนมาก
ค่ะ
ถ้ามีการฉีดวัคซีนมีการถ่ายพยาธิป้องกันเห็บหมัด
ค่ะ
ตลอดเนี่ย ส่วนมากโรคก็ไม่ค่อยไม่ค่อยพบเจอโรคอะไรนะครับส่วนมากถ้าเลี้ยงรวมกันเนี่ยก็จะ
อืม
จะได้แผลจากการกัดกันข่วนกันเล่นกันก็มากกว่า
ค่ะ อืมจะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
แล้วอย่างคุณหมอเองเคยเจอกรณีแบบแปลกๆไหมคะ ในการที่แบบเจอสิงโตหรือว่าคนเลี้ยงเอามาให้ดูแลรักษาอะไรแบบเนี้ยคุณหมอ
เออก็ก็มีนะครับ
ค่ะ
ก็มีครับ
ค่ะ
ก็จะจะมีอยู่เคสหนึ่งนะครับเลี้ยงสิงโตรวมกับหมา
โอ้
ตอนเด็กๆก็จะโดนหมากัด
คล้ายๆเหมือนที่เป็นข่าวเลยนะคุณหมอ
อ่าใช่ครับ
เลี้ยงรวมกันเลย
ใช่เลี้ยงรวมกันเลย
ค่ะ
ตอนเด็กๆก็จะโดนหมากัด
เออ
พอสิงโตโตกว่าหมาสิงโตก็มากัดหมาเอาคืนอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแผล แบบนี้เหรอคุณหมอ
ใช่
อื
ใช่ครับ
ม ค่ะ ก็แสดงว่าแบบนี้เขาก็อยู่ อยู่ด้วยกันได้ ใช่ไหมคุณหมอถ้าเกิดไปเจอหมา
อยู่ด้วยกันได้ครับอยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้ครับ
อืม ค่ะ แต่ต้องให้อยู่ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เกิด
ใช่ครับ
อื ม ค่ะ ดูเมื่อสักครู่เห็นภาพคุณหมอนะ มีทั้งอุ้มน้องเสือด้วย แล้วก็ดูแล เอ๊ย ดูสิงโต ดูแลกันแบบใกล้ชิดเลย ค่ะ คุณหมอเองก็มีความคุ้นเคยคุ้นชินกับเจ้าสิงโตเยอะเลยใช่ไหมคะ
เอ่อก็จริงๆหลังจากจบสัตวแพทย์ต่อก็ทำงานเกี่ยวกับเสือ
ค่ะ
เสือมาก่อนนะครับ
อืม
แล้วพอช่วงกระแสสิงโต
ค่ะ
บูมมีการเลี้ยงกันมากขึ้นก็ได้เอ่อคลุกคลีกับสิงโต
อืม
ครับ
ค่ะ อืม คือ คือหลายท่านอาจจะสงสัยรวมถึงกนกนูนด้วยว่า เอ๊ะ แล้วพอมันโตมากๆ การดูแลของเรามันต้องเปลี่ยนไปไหมคุณหมอ พอยิ่งโตขึ้นอายุเยอะขึ้นตัวมันก็ใหญ่ขึ้น ความดุมันจะเพิ่มมากขึ้นไหมคะ แล้วสุดท้ายปลายทางที่มันตัวใหญ่จริงๆเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงไม่ไหวแบบนี้ทำยังไงอะคุณหมอ
เอ่อสิงโตเนี่ย
ค่ะ
หมอว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราสามารถคลุกคลีเขาได้อาจจะ
ค่ะ
เกือบเกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีบางคนเลี้ยงเอาเอาไปนอนด้วยครับอย่างนี้
อืมค่ะ
ก็มีแต่ถึงถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเขาโตเต็มที่เนี่ยบางทีความความก้าวร้าวหรือ
อา
อาจจะไม่ได้เป็นความก้าวร้าวคือคือนิสัยเขา
ค่ะ
ช่วงเจริญวัยเงี้ยบางทีเขาเขาอารมณ์เกรี้ยวกราดไม่เอาใครบางทีเราก็ต้องป้องกัน
อืม ค่ะ
บางทีอาจต้องเลี้ยงในกรงที่มีความแน่นหนา
อืม
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าเลี้ยงไม่ไหวเลยจริงๆพอโตแล้วเนี่ยบางทีติดต่อกับกรมอุทยานนะครับส่งมอบให้ทางกรมอุทยาน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่การส่งมอบเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเจ้าของต้องต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่าย
อื
ครับ
ม อันนี้ในกรณีที่ไม่ไหวแล้ว ตัวใหญ่ด้วยดุด้วย
ใช่
เกรี้ยวกราดด้วย
ครับ
อุทยานก็จะเป็นคนรับ รับผิดชอบรับช่วงต่อ
ครับ ใช่แต่เราก็ต้องรับ
อื ม
รับเรื่องค่าใช้จ่ายดูแลทั้งหมดนะครับหรือไม่อีกแบบหนึ่งคือติดต่อฟาร์มที่เราติดต่อซื้อมาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูว่าเขาสามารถรับรับซื้อคืนได้หรือเปล่า
ค่ะ โอ
ครับอันนี้นี้ก็ต้องแล้วแต่การการคุยกัน
้ ค่ะ อืม ดูเหมือนว่าการจะเลี้ยงสิงโตสัก หนึ่ง ตัวเนี่ย วิธีการคือมันตั้งแต่ต้นก่อนเริ่มเลย จนถึง ส จุดหมายปลายทางของมันเลย คนจะเลี้ยงต้องวางแผนแบบดีมาก
ครับ
ๆ แล้วก็ต้องแทบทุกระยะเลยนะคุณหมอ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ แบบนี้เองค่ะ
แต่จริงก่อนการเลี้ยงแต่จริงก่อนการเลี้ยงอะครับต้องตัดสินใจให้
ค่ะ อืม
ให้แน่วแน่ก่อนว่า
ค่ะ
จะเลี้ยงจริงๆใช่ไหม
อืมเอาแน่แล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่ว่าเห็น
ค่ะ
เอาแน่ใช่ไหมไม่ใช่เห็นแค่ช่วงวัยเด็ก
<chuckles> อ้าว มันน่ารักอื
แล้วก็เอามาเลี้ยง ใช่ครับ
มค่ะ โอ้ เพราะว่าปัญหาพอฟังแล้วคุณหมอ พอฟังจากคุณหมอ มันเยอะเหมือนกันนะ มันยิบย่อย แล้วก็กลายเป็นปัญหาที่เจ้าของเองอาจจะตั้งรับไม่อยู่ พอเล็ก ๆ มันอีกแบบหนึ่ง แต่พอมันโตขึ้นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เออ แบบนี้คุณหมอฝาก จะฝากอะไรสำหรับคนที่มีความคิด หรือว่าอาจจะวางแผนว่าเดี๋ยวจะต้องเลี้ยงสิงโตแน่เลย ไม่ขาวก็น้ำตาล แบบนี้อยากจะฝากอะไรบ้างไหมคะคุณหมอ?
จริงๆอยากให้ตัดสินใจอะถามใจตัวเองก่อนนะครับว่าชอบสิงโตจริงๆใช่ไหม
ค่ะ อืม
อ่าฮะบางทีอาจจะ เอ่อไปสวนสัตว์
ค่ะ
ไปเล่นกับเสือสิงโตไปสอบถามผู้เลี้ยงไปไปฟาร์ม
ค่ะ
ไป ขอข้อมูลเขาตั้งแต่ ลูกเสือจนถึงเสือที่โตเต็มที่ว่าในแต่ละช่วงวัยเนี่ยเลี้ยงยังไง
อืม ค่ะ
นิสัย พฤติกรรมยังไง แล้วก็กลับมาถามตัวเองว่าเราพร้อมไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่พร้อมเนี่ยยังมีสัตว์อื่นๆให้เลี้ยงอีกเยอะครับ
อืม ค่ะ อืมไปดูสิ่งที่มันตรงกับเรา
อืมครับ
เหมาะกับเรา แล้วก็พร้อมกับเราจะดีกว่า
ใช่ครับ
อืม ค่ะ ก็จะดีทั้งกับคนเลี้ยง แล้วก็ดีทั้งกับสัตว์ด้วย ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก ๆ เลยนะคะ ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วย เผื่อคุณผู้ฟังฟังอยู่แล้วจะคิดจะเลี้ยงสิงโตจะได้ตัดสินใจถูกด้วย
ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สัตวแพทย์อาสาจสร้อย